โชคดีนะคะที่มีปฏิทินแล้วก็นาฬิกาปลุกทำให้ไม่ลืมกำหนดนัดหมายสำคัญสำคัญ ท่านผู้ชมคะ ถ้าหากว่าเราไม่มีนาฬิกาปลุกหรือปฏิทิน เราจะใช้อะไรเป็นตัวกำหนดการนัดหมายของเราคะ คุณผู้ชมคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าผู้คนสมัยก่อนไม่ได้มีนาฬิกาใช้เหมือนพวกเราในทุกวันนี้ แต่พวกเขาสามารถคิดคำนวณและกำหนดการนับวันเวลาขึ้นมาได้ พวกเขามีวิธีการอย่างไร และมีวิธีคิดแบบไหน เราไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าผู้คนสมัยก่อนไม่ได้มีนาฬิกาใช้เหมือนทุกวันนี้นะคะ พวกเขาสามารถคิดคำนวณและกำหนดการนับวันเวลาขึ้นมาได้ พวกเขาใช้วิธีการอย่างไร และมีวิธีคิดแบบไหน เราไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันค่ะ กับอาจารย์ภัทรนุชบุญไวยสวัสดีค่ะอาจารย์ อยากถามอาจารย์ว่าเอ่อให้อาจารย์ช่วยอธิบายลักษณะเฉพาะของปฏิทินให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ นอกจากการใช้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เป็นเครื่องบอกเวลาแล้ว คนในสมัยโบราณยังมีการสังเกตเห็นว่าดวงจันทร์ในแต่ละคืนนั้นมีรูปร่างไม่เหมือนกันค่ะ บางคืนเป็นรูปดวงจันทร์เต็มดวง บางคืนเป็นรูปดวงจันทร์เสี้ยว บางคืนไม่เห็นจันทร์เลย และเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งจากการที่มองเห็นดวงจันทร์เต็มดวง จนดวงจันทร์ค่อยๆเปลี่ยนรูปร่าง ไปจนไม่เห็นดวงจันทร์ แล้วจากที่ดวงจันทร์เสี้ยว จนมาเป็นดวงจันทร์เต็มดวงอีกครั้งหนึ่ง บางครั้งใช้เวลา ยี่สิบเก้า วัน บางครั้งก็ สามสิบ วัน เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งเท่ากับเวลาที่ดวงจันทร์หมุนรอบโลก ใช้เวลา ยี่สิบเก้าจุดห้า สามศูนย์ห้าเก้า วัน เรียกว่าเวลาหนึ่งเดือน นอกจากนั้นยังมีการสังเกตพบอีกว่าฤดูกาลต่างๆ อย่างเช่น ฤดูฝน ฤดูหนาว ฤดูร้อน มีการหมุนวนมาซ้ำกันทุก สามร้อยหกสิบห้า วันโดยประมาณ ซึ่งเท่ากับโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์เป็นเวลา สามร้อยหกสิบห้าจุดสองสี่สองหนึ่งเก้าเก้า วัน เรียกว่า หนึ่ง ปีค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองจึงเกิดเป็นวัน สัปดาห์ เดือน แล้วก็ปี ก็เป็นผลมาจากดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์ใช่ไหมคะ เอ แล้วถ้ามีวัน มีเดือน มีปีแล้วเนี่ย อย่างนี้เราก็ต้องมาจดบันทึกสิคะ ว่าผ่านไปแล้วกี่วัน กี่เดือน กี่ปี
แรกๆเราอาจจะต้องทำอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเราจดบันทึกไปนานๆ จะพบว่าวันเวลาหมุนเวียนมาบรรจบครบรอบกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นอย่างนี้เรื่อยๆ หลายปี และจากการที่เรามีหน่วยในการบอกเวลาเป็นวัน เดือน และปีแล้ว เพื่อให้เกิดความสะดวกและการเข้าใจที่ตรงกันในการกำหนด วันเวลาในหนึ่งรอบปี จึงมีการสร้างปฏิทินขึ้นมา ซึ่งคำว่าปฏิทิน หมายความว่าเฉพาะวัน สำหรับวัน หรือว่าโดยวัน แต่เนื่องจากการนับเวลามีอยู่สองระบบ คือระบบจันทรคติ ถือเอาการหมุนของดวงจันทร์รอบโลกเป็นสำคัญ คนโบราณสังเกตและเข้าใจว่าวัฏจักรของจันทร์เพ็ญ ทุกๆคืนวันเพ็ญครบรอบใช้เวลา สามสิบ วัน สิบสอง ครั้ง หรือ สิบสอง เดือน นับเป็นเวลา หนึ่ง ปี หรือ สามร้อยหกสิบ วัน สำหรับปฏิทินในระบบสุริยคติ ถือเอาการหมุนรอบดวงอาทิตย์ของโลกเป็นสำคัญ ซึ่งใช้เวลาประมาณ สามร้อยหกสิบห้า วัน เพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกัน จึงมีการตกลงปรับเปลี่ยนปฏิทิน ซึ่งมีประวัติความเป็นมายาวนาน จนเป็นปฏิทินที่ใช้กันทุกวันนี้ ซึ่งมีการกำหนดว่า หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือน และในแต่ละเดือนให้มีจำนวนวันดังนี้ หนึ่ง เดือนมกราคม มี สามสิบเอ็ด วัน สอง เดือนกุมภาพันธ์ มี ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า วัน สาม เดือนมีนาคม มี สามสิบเอ็ด วัน สี่ เดือนเมษายน มี สามสิบ วัน ห้า เดือนพฤษภาคม มี สามสิบเอ็ด วัน หก เดือนมิถุนายน มี สามสิบ วัน เจ็ด เดือนกรกฎาคม มี สามสิบเอ็ด วัน แปด เดือนสิงหาคม มี สามสิบเอ็ด วัน เก้า เดือนกันยายน มี สามสิบ วัน สิบ เดือนตุลาคมมี สามสิบเอ็ด วัน สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายนมี สามสิบ วัน สิบสอง เดือนธันวาคมมี สามสิบเอ็ด วัน ทุกๆ สี่ ปีในเดือนกุมภาพันธ์จะมี ยี่สิบเก้า วัน เรียกปีนั้นว่าปีอธิกสุรทิน อ่านว่า อธิกสุรทิน
แล้วทำไมถึงต้องมีปีอธิกสุรทินด้วยล่ะคะ อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายประวัติความเป็นมาของปีอธิกสุรทินแล้วก็ปฏิทินให้พวกเราทราบหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ สำหรับที่มาของปีอธิกสุรทินนั้น มีประวัติความเป็นมาดังนี้ เนื่องจากเรามองไม่เห็นเวลา ในการวัดระยะเวลา เราจึงต้องสังเกตจากวัตถุ ซึ่งเคลื่อนที่เป็นวงจร หรือรอบที่สม่ำเสมอ อาทิเช่น การเคลื่อนที่ของดวงดาวบนฟากฟ้า ซึ่งมีวงจรของการเคลื่อนที่อย่างสม่ำเสมอ และมีระยะเวลาไม่สิ้นสุด หน่วยวัดระยะเวลาพื้นฐานที่ใช้ คือ วัน เดือน และปี ระบบการวัดเวลาที่ใช้อยู่มีสองระบบ คือ ระบบจันทรคติ และระบบสุริยคติ ระบบจันทรคติเป็นระบบที่ใช้ธรรมชาติ การโคจรของดวงจันทร์รอบโลกเป็นสิ่งชี้บ่งเวลา ระบบสุริยคติเป็นระบบที่ใช้ธรรมชาติการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์เป็นสิ่งชี้บ่งเวลา
ปฏิทินที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปเนี่ยเป็นระบบสุริยคติใช่ไหมคะ
ค่ะ ระบบสุริยคตินี้นิยมใช้เป็นระบบสากล อย่างไรก็ตามความยากลำบากของระบบสุริยคตินี้คืออะไร พอจะเดาได้ไหมคะ
เอ่อ อาจารย์ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้าจุดสองสี่สองสองหนึ่งหก วัน เรียกว่าเวลาหนึ่งปี ฉะนั้นความยากลำบากของระบบสุริยคติน่าจะเป็นที่ช่วงเวลาหนึ่งปีไม่เป็นจำนวนเต็มวันใช่ไหมคะ
ค่ะ หนึ่งปีจะมี สามร้อยหกสิบห้าจุดสองสี่สองสองหนึ่งหก วันโดยประมาณ นักดาราศาสตร์จึงพยายามที่จะปรับให้หนึ่งปีมีจำนวนวันเต็มวันโดยไม่มีเศษ เพื่อประโยชน์ในการใช้ในชีวิตประจำวัน
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นปีอธิกาสุรทินเนี่ยก็มาจากความพยายามที่จะปรับให้หนึ่งปีเนี่ยมีจำนวนวันเต็มวันแล้วก็ไม่มีเศษใช่ไหมคะ
ค่ะ ทีนี้หากย้อนกลับไปดูประวัติปฏิทินสมัยเริ่มก่อตั้งอาณาจักรโรมัน ตามตำนานมีผู้กำหนดให้หนึ่งปีมีสามร้อยวันหรือแบ่งเป็นสิบเดือน ต่อมากษัตริย์นูมาเพิ่มเดือนอีกสองเดือน เป็นหนึ่งปีมีสิบสองเดือน หรือสามร้อยหกสิบวัน ใช้กันมาถึงหกร้อยกว่าปี จนกระทั่งถึงสมัยจูเลียสซีซ่า แนะนำให้ใช้ปฏิทินระบบจูเลียน โดยกำหนดให้หนึ่งปีมี สามร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า วัน หรือ สามร้อยหกสิบห้าเศษหนึ่งส่วนสี่ วัน จากส่วนเกินเศษหนึ่งส่วนสี่วันนี้นะคะ จึงตกลงโดยกำหนดให้หนึ่งปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน และทุกรอบสี่ปี เป็นปีที่มี สามร้อยหกสิบหก วันเสียครั้งหนึ่ง และให้เรียกว่าปีอธิกสุรทิน
อาจารย์ได้พูดถึงปฏิทินระบบจูเลียน นี่ใช่ระบบที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ วัฒนธรรมการใช้ปฏิทินจูเลียนเนี้ยได้แผ่ขยายไปในดินแดนต่างๆ ที่อาณาจักรโรมันแผ่ขยายไปถึง ใช้กันมาจนถึงคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง หรือพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ
อ้าว แล้วทำไมถึงไม่ใช้ปฏิทินระบบจูเลียนต่อไปล่ะคะ
ปฏิทินระบบจูเลียน เวลาหนึ่งปี มีช่วงยาวนานกว่าช่วงเวลาที่แท้จริงเล็กน้อย จนกระทั่งถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง พบว่าช่วงเวลายาวนานไปกว่าเวลาที่แท้จริง สิบ วัน จึงมีการปรับเวลากันใหม่ โดยสันตะปาปาเกรกอรีที่ สิบสาม สั่งให้มีการชดเชยช่วงเวลาที่เกินไป ให้ตรงกับช่วงเวลาที่แท้จริง และเริ่มต้นคิดช่วงเวลาใหม่ รวมถึงการกำหนดปีอธิกสุรทินด้วย การกำหนดปีอธิกสุรทินจึงเป็นดังนี้ หนึ่ง สำหรับปีคริสตศักราชที่ไม่ใช่ปีสุดท้ายของคริสตศตวรรษ คือ ปีคริสตศักราชที่ไม่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์สองตัว เป็นปีอธิกสุรทิน ก็ต่อเมื่อตัวเลขคริสตศักราชของปีนั้น หารด้วยสี่ลงตัว สอง สำหรับปีคริสตศักราชที่เป็นปีสุดท้ายของคริสตศตวรรษ คือ ปีคริสตศักราชที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์สองตัว เป็นปีอธิกสุรทิน ก็ต่อเมื่อตัวเลขคริสตศักราชที่ตัดเลขศูนย์สองตัวท้ายออก แล้วหารด้วยสี่ลงตัว ด้วยวิธีการคิดปีอธิกสุรทินเช่นนี้ในรอบ หนึ่งพัน ปี เช่น ปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่ง ถึงคริสตศักราช สองพัน จะมีปีอธิกสุรทิน สองร้อยสี่สิบสาม ปี ดังนั้นในช่วงเวลา หนึ่งพัน ปี จะมีจำนวนวันเท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า คูณ หนึ่งพัน บวก สองร้อยสี่สิบสาม เท่ากับ สามแสนหกหมื่ ห้าพันสองร้อยสี่สิบสาม วัน เนื่องจากเราทราบแล้วว่า หนึ่ง ปีมี สามร้อยหกสิบห้าจุดสองสี่สองสองหนึ่งหก วันโดยประมาณ ดังนั้น หนึ่งพัน ปีจะมี สามแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบสองจุดสองหนึ่งหก วัน แสดงว่าในเวลา หนึ่งพัน ปี ปฏิทินระบบเกรกอเรียนจะมีช่วงเวลาเกินไป สามแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบสาม ลบ สามแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบสองจุดสองหนึ่งหก เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดแปดสี่ วัน คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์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 สองหนึ่งสี่หก ซึ่งนับว่าน้อยมาก อย่างไรก็ตาม ทุก ห้าพัน ปี ควรจะลดปีอธิกสุรทินลงไปอีก สี่ ปี กล่าวคือ ลดจากปีที่มี สามร้อยหกสิบหก วัน เป็นปีที่มี สามร้อยหกสิบห้า วัน เพื่อชดเชยเวลาที่เกินไป ศูนย์จุดเจ็ดแปดสี่ วัน ในรอบ หนึ่งพัน ปีดังกล่าว สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการกำหนดปีอธิกสุรทิน และความเป็นมาของปฏิทิน ผู้ที่สนใจสามารถหาอ่านได้จากหนังสือ ปฏิทินมหัศจรรย์ของสสวทได้นะคะ
อื้อหือ ประวัติความเป็นมาของปฏิทินนี่มีมายาวนานนะคะ แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาของคนในยุคนั้นเลย แล้วปฏิทินที่เราใช้กันในปัจจุบันเนี่ยมีลักษณะอย่างไรแล้วก็มีวิธีการอ่านยังไงคะ
จากประวัติความเป็นมาของปฏิทิน ทำให้เราทราบว่าปฏิทินนั้นมีการปรับปรุงให้มีความทันสมัย และสามารถบอกเวลาได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด ดังนั้นการอ่านปฏิทินให้เป็นจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการบอกเวลา การกำหนดนัดหมายต่างๆ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน เช่น การอ่านวันการดูวันที่ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันสำคัญหรือวันหยุด วันอังคารที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันปิยมหาราช วันพระข้างขึ้นข้างแรม แรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง
คุณผู้ชมคะ กว่าจะมาเป็นปฏิทินที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมล่ะคะ ผ่านการคิด วิเคราะห์ จดจำ บันทึกมาอย่างยาวนาน ทำให้เรามีปฏิทินให้ได้ใช้กันในทุกวันนี้ค่ะ
ช่วงรู้เพิ่มเสริมสาระ
ท่านผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าพุทธศักราชคืออะไร และคริสต์ศักราชคืออะไร และมีวิธีเทียบให้ตรงกันได้อย่างไร เราไปฟังข้อมูลเพิ่มเติมจากอาจารย์เลยค่ะ
คจุดสจุด ย่อมาจาก คริสตศักราช เป็นช่วงกำหนดเวลา ซึ่งกำหนดเอาปีที่พระเยซูประสูติเป็นเบื้องต้น ในการนับอย่างปีนี้เป็นปีคริสตศักราช สอง พันสิบสอง หมายความว่า ผ่านไปแล้ว สองพันสิบสอง ปี นับจากปีที่พระเยซูประสูติ ปีพุทธศักราช หรือปี พจุดสจุด คือ ช่วงกำหนดเวลาซึ่งกำหนดเอาปีที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน ซึ่งพุทธศักราชนี้ในประเทศไทยเริ่มนับเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วหนึ่งปี ในสมัยก่อน ปฏิทินสุริยคติไทย และปฏิทินสุริยคติสากล นับเดือนที่เปลี่ยนศักราชไม่เหมือนกัน กล่าวคือ ไทยจะเปลี่ยนศักราชในวันที่หนึ่งเมษายน ในขณะที่สากลจะเปลี่ยนในวันที่หนึ่งมกราคม ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรีได้ประกาศเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่ ไปเป็นหนึ่งมกราคม ให้เทียบเท่ากับสากล โดยเริ่มใช้ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นต้นไป จึงทำให้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เหลือเพียงแค่ เก้า เดือน คือ เดือนเมษายน ถึงเดือนธันวาคม สำหรับการเปลี่ยนคริสตศักราชเป็นพุทธศักราชที่ไม่ทราบเดือน ให้บวกด้วย ห้าร้อยสี่สิบสาม ก็จะเป็นปีพุทธศักราชนั้นโดยประมาณ และการเปลี่ยนปีพุทธศักราชเป็นปีคริสตศักราช ให้นำปีพุทธศักราชลบด้วย ห้าร้อยสี่สิบสาม ก็จะเป็นปีคริสตศักราชนั้นโดยประมาณ
ต้องขอขอบคุณอาจารย์ภัทรนุชบุญไวยนะคะ ที่มาให้ความรู้แก่พวกเราในเรื่องของเวลาและปฏิทินในวันนี้ค่ะ แล้วอย่าลืมติดตามรายการส่งเสริมการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีกับสสวทได้ใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ